สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้ก็เป็นรีวิวสั้นๆละกัน เตา backpacking Jetboil MightyMo เรามาดูกันว่า ในกล่องเขามีอะไรมาให้บ้าง กล่องก็จะหน้าตาแบบนี้ ด้านหลังกล่องก็จะเป็นรายละเอียด ออกแบบในอเมริกาแต่ผลิตที่จีนนะครับ <laughs> เขาแนะนำไม่ใช้ คู่กันกับกระทะกับหม้อของเขา อันนี้ แก๊ส สองร้อยสามสิบ กรัม เปิดแม็กซิมัมได้ เจ็ดสิบห้า นาที เอาจริงๆนะ ก็ไม่ถึง เจ็ดสิบห้า นาทีหรอก ถ้าใช้ outdoor ข้างนอกอะ ยังไง มีลม แน่ๆอยู่แล้ว ไม่ถึงหรอก แต่ว่า ถือว่า ก็ใช้งานได้ปกติทั่วไปอะนะ ตอนที่ผมใช้มา สามปีนะ ตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด ตอนที่ออกมาวางตลาดใหม่ๆ ก็ลองซื้อมาใช้ดู ก็ถือว่าเป็นเตาที่ชอบตัวหนึ่ง ในกล่องมีเตา ถุงใส่เตาสีแบบเนี้ย น่ารักดีนะ มีฐานวางกระป๋องแก๊ส เตาก็ไซส์ขนาดปกติ เตา backpacking ทั่วไปอะ วาล์ว regulator แบบนี้นะ ก็มีตัวช่วยจุด เตามาด้วย ลองจุดดู บางทีมันก็เกเร อย่าไปไว้ใจมัน พกตอกพกไฟไฟแช็กไว้ ตลอดอะ จริงๆใช้ เตาพวกนี้มันต้องพกไฟแช็กตลอด อยู่แล้วนะ อย่าไปไว้ใจมันในพวก เบียโซ่เนี่ย บางที ติดมั่งไม่ติดมั่ง แนะนำว่ายังไงก็พกเถอะ นะ ไฟแช็กนี่ยังไงก็ต้องพก ไว้ใจไม่ได้หรอก ยี่ห้อดียี่ห้อดัง แค่ไหน เป็นเหมือนกันหมดนะครับ ตัวเปียโซ่เนี่ยจุดไม่ติด บางทีก็ติด บางทีก็ไม่ติด แล้วแต่อารมณ์มันอะ ติดมั่งไม่ติดมั่ง ดูแล้วกัน <laughs> ช่างมันเถอะ พกไฟแช็กนี่แหละ มั่นใจสุดละ ปกติผมก็จะใช้คู่กับ หม้อตัวนี้ หนึ่งจุดห้า ลิตร แต่ตอนนี้ได้หม้อใบใหญ่มา ขนาดเท่ากันน่ะ ก็ไม่ใหญ่หรอก หนึ่งจุดห้า ลิตร ขนาดกลางๆ หม้อ รุ่นใหม่ที่เขาเพิ่งวางตลาดมาเนาะ ได้ไม่กี่เดือนที่ผ่านมาเนี่ย ข้างในก็เป็น เคลือบเซรามิก ถือว่าเคลือบมาคุณภาพดีพอสมควรนะ ลองใช้งานดูมาสักพักหนึ่ง ก็ถือว่าโอเคดี โดยรวมแล้วมันก็ เป็นเตาที่ใช้ได้ ดี ตัวหนึ่ง เร่งหรี่ปกติหรี่ไฟทำอาหาร ต้มน้ำทั่วไปก็โอเคดี ถ้าใครสนใจก็ลอง จัดหามาใช้งานได้นะครับ โอเค ขอบคุณที่รับชม ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ